สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคนที่มีลัคนาราศีกลุ่มธาตุน้ำกันนะครับ ซึ่งในการทำนายนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของลัคนาเป็นหลักนะครับ ราศีเป็นรองนะ ถ้าใครเคยผูกดวงเนี่ยเราก็ดูลัคนาเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเราไม่เคยผูกดวงเนี่ยก็ใช้ราศีไปก่อนได้นะครับ ทดแทนกันนะ แต่หลักๆก็อยากจะให้เน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 3 ราศีนะครับ ได้แก่กลุ่มที่1นะครับคือลัคนาราศีกรกฎนะฮะลัคนาราศีกรกฎ ที่2ครับลัคนาราศีพิจิกนะฮะลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ราศีที่3นะครับก็คือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนนะครับ กรกฎพิจิกมีนนะครับ โดยการทำความรู้จักหรือสานสัมพันธ์กับคนลัคนาราศีกลุ่มธาตุน้ำเนี่ยอย่างแรกเลยต้องเข้าใจว่าเขามีลักษณะของ strength นะครับมีความเข้มแข็งนะครับมีความเข้มแข็งเป็นคนที่อาจจะดูภายนอกเนี่ยดูเหมือนนุ่มนวลอ่อนโยนนะครับธาตุน้ำเหมือนเบาๆสบายๆแต่จริงๆแล้วก็เก็บอะไรไม่ในใจแล้วก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็งกว่าที่คิดนะครับแม้ว่าอาจจะดูเหมือนเป็นคนเนี่ยเหมือนรูปเนี้ยนะอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเยอะแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนอดทนเข้มแข็งแล้วสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยความอ่อนโยนนะครับอันนี้เป็น character ของกลุ่มธาตุน้ำนะครับต่อมาครับไพ่2ดาบนะ2ดาบปิดตาเนี่ยหมายถึงอะไรครับก็คือเขามีลักษณะของการตัดสินใจการกระทำอะไรเนี่ยที่เป็นการใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือ sense นะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้สิ่งที่เป็นเหตุผลหรือตรรกะเสมอไปนะแล้วก็ชาวธาตุน้ำเนี่ยจะมี character เด่นอย่างหนึ่งคือมี sense ที่ค่อนข้างตรงพอสมควรนะครับบางทีเขาเชื่อในความรู้สึกแล้วก็การตัดสินจากความรู้สึกของตัวเองนะซึ่งก็จะทำให้บางอย่างเนี่ยก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะเพราะว่าด้วยการใช้อารมณ์และความรู้สึกเป็นตัวที่จะพิจารณาเนี่ยบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะครับนะแต่ระวังนะครับเซนส์ค่อนข้างแรงเลยนะถ้าฝึกดีๆก็อย่าไปโกหกอะไรนะจับผิดได้นะครับต่อมาครับก็คือ อธิบายเขาก็คือว่าได้ไพ่10ถ้วยนะชัดเจนเลยครับก็คือเป็นใครอยากจะทำความรู้จักกับคนธาตุน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรักครอบครัวนะครับเขาเป็นคนที่ใส่ใจกับคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะก็ล่าสุดท้ายครับ Temperance นะครับก็คือเป็นธาตุน้ำเนี่ยก็เป็น character ที่มีการปรับเปลี่ยนได้ตามภาชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอีโก้ตนเองสูงปรับตัวได้ง่ายนะครับแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีครับนี่ก็คือลักษณะของคนธาตุน้ำสวัสดีครับ